วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำไวน์องุ่นนะไวน์องุ่นวันนี้ จะทำแบบพิเศษนะคะโดยที่เราไม่ได้ใส่ยีสต์เลยนะ วันนี้ป้าหมูจะหมักด้วยยีสต์ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าการหมักไวน์ด้วยยีสต์ธรรมชาติทำอย่างไรนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแจ้งสัดส่วนที่เราจะใช้ก่อนนะคะวันนี้ป้าหมูใช้องุ่นแม่มดที่1กิโลนะ เพื่อนๆใช้องุ่นได้ทุกสายพันธุ์นะแต่ว่า องุ่นเคียวโฮองุ่นแม่มด หรือว่าองุ่นดำ US นะคะเขาจะให้กลิ่นที่หอมมากแล้วก็สีก็จะเข้มข้นมากนะคะ นี่นะคะเราก็ล้างทำความสะอาด องุ่นให้ สะอาดแบบนี้เลยนะคะเราจะเอาขั้วเอาก้านองุ่นออกนะคะให้เหลือเป็นลูกๆแบบนี้เลยนะองุ่นแม่มดนะคะเนื้อจะแน่นนะคะ เนื้อแน่นกรอบอร่อยนะ นี่นะคะเราก็หั่นเสร็จหมดแล้วนะวันนี้ป้าหมูจะใช้เครื่องมือกดองุ่นแบบนี้นะคะเดี๋ยวป้าหมูจะ กดให้ ละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะตอนนี้ป้าหมูก็บดองุ่นนะคะจนละเอียดแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปดูในขั้นตอนต่อไปเลยนะคะในขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะใช้น้ำ1ลิตรนะคะเทลงหม้อเลย เปิดเตาเลยค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มร้อนแล้วนะเดี๋ยวเราจะเทน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะวันนี้เราใช้เป็นน้ำตาลทรายขาว1กิโลเทลงไปเลย เพื่อนๆเทน้ำตาลทรายลงไปแล้วก็รีบคนเลยนะคะไม่งั้นน้ำตาลทรายติดก้นหม้อมันจะไหม้นะ องุ่นที่เราเตรียมไว้1กิโลนะคะ เทลงไปเลยเราเทองุ่นลงไปนะคะเราจะต้มแค่5นาทีนะเพื่อนๆนะน้ำตาลทรายละลายเนี่ยก็ประมาณ5นาทีนะคะแล้วเราก็จะปิดเตาเลยนะ นี่นะคะตอนนี้ป้าหมูก็ปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะ น้ำตาลทรายที่เราเทลงไปนะคะตอนนี้ก็ละลายหมดแล้วเพื่อนๆดูนะเห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ยขั้นตอนต่อไปก็คือป้าหมูจะเติมไซรัปรสองุ่นของซันนี่บอยนะคะเราจะใช้1ขวดเลยนะคะวันนี้ เราเติม ไซรัปเข้มข้นลงไปแล้วนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราจะเติมน้ำเปล่าส่วนที่เหลือนะวันนี้เราจะเติมที่4ลิตรนะคะเพื่อนๆใช้น้ำดื่มเท่านั้นนะถ้าใครใช้น้ำกรอง น้ำเป็นถังพร้อมดื่มแบบนั้นใช้ได้นะคะแต่ถ้าใครใช้น้ำประปาเพื่อนๆจะต้องไปต้มก่อนนะป้าหมูใช้น้ำดื่มเทลงไปเลยค่ะ พอเราเทน้ำส่วนที่เหลือลงไปนะคะเพื่อนๆคนให้เข้ากันนะ สูตรในวันนี้ของเรานะคะป้าหมูบอกไปแล้วนะว่าเราจะหมักไวน์ด้วยยีสต์ธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่ายีสต์ธรรมชาติคืออะไรนี่นะคะยีสต์ธรรมชาติของเราก็คือเปลือกสับปะรดนะป้าหมูเลือกใช้สับปะรดที่เป็นสับปะรดตาใหญ่นะคะเราจะล้างให้สะอาดนะคะจะไม่ให้มีดินหลงเหลือเลยนะ เปลือกสับปะรดของป้าหมูนะคะคือสะอาดมากเลยเห็นไหมเราเลือกเปลือกที่สมบูรณ์มานะคะเปลือกไหนที่เน่ามีแผลเราไม่เอานะวันนี้เราจะใช้เปลือกสับปะรดที่200กรัมนะเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในถังหมักเลยเราใช้เปลือกสดแบบนี้นะคีบลงไปเลย หั่นเล็กๆแบบนี้นะคะมันจะได้ลงไปในถังง่ายหน่อยนะ เราใช้200กรัมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะเทน้ำองุ่นลงไปในถังหมักเลยเพื่อนๆดูนะ ตัวองุ่นแม่มดเขาให้สีสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วเราก็เติมไซรัปเข้มข้นรสองุ่นของซันนี่บอยนะ คือแบบสีมันออกมาแบบสวยมากเลยนี่นะคะเพื่อนๆอย่าลืมเขียนสติกเกอร์มาแปะด้วยนะว่าเราหมักไวน์อะไรนะคะเนี่ยป้าหมูเขียนไว้เลยนะว่าไวน์องุ่นหมักยีสต์ธรรมชาตินะคะหมักวันที่28เดือน7นะ นี่นะคะป้าหมูก็จะปิดฝาแบบนี้นะไม่ตึงมือนะคะให้มันขยับได้แบบนี้นะนี่นะคะฝาเขายังขยับได้อยู่นะ เดี๋ยวเราจะหมักในอุณหภูมิห้องนะ2สัปดาห์นะคะป้าหมูจะมาอัปเดตนะว่าหมักครบ2สัปดาห์แล้วไวน์องุ่นของเราจะได้รสชาติที่พอใจมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆรอชมนะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์องุ่นนะคะเราหมักด้วยยีสต์ธรรมชาตินะสูตรนี้ป้าหมูไม่ใส่ยีสต์สังเคราะห์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นยีสต์ทำขนมปังหรือว่ายีสต์ทำไวน์นะเราใช้เปลือกสับปะรดนะคะมาหมักนะเปลือกสับปะรดในตาของสับปะรดก็จะมียีสต์จากธรรมชาตินะป้าหมูหมักตั้งแต่วันที่28เดือน7นะคะวันนี้วันที่10เดือน8นะระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้น14วันนะคะเดี๋ยวเราจะกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์กันเลยค่ะ เรากรองผ่านกระชอนได้เลยค่ะ นี่นะคะ ป้าหมูก็กรองกากออกเรียบร้อยแล้ว เปลือกแบบนี้เศษแบบนี้เราไม่ใช้นะคะเพื่อนๆเททิ้งเลยนะไม่ต้องเสียดายนะคะไวน์องุ่น ไม่ใส่ยีสต์เพื่อนๆรสชาติดีดีเลิศบอกเลยอร่อยมาก แอลมันน้อยกว่ายีสต์ทำไวน์นะคะแต่มันก็มีแอลนะมันมึนได้เหมือนกันนะเพื่อนๆอร่อยนะรสชาติดีเยี่ยมเลย วันนี้ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆน็อกยีสต์2ขั้นตอนนะเราไม่ต้องตั้งไฟนานนะคะเอาแค่พออุ่นๆนะเปิดเตาเลยค่ะ ใช้ไฟเบานะคะเพื่อนๆวันนี้เราจะน็อกยีสต์แค่40องศานะคะป้าหมูจะไม่เติมน้ำตาลทรายอะไรทั้งสิ้นเลยวันนี้ไวน์ของเราเนี่ยมีรสชาติที่อร่อยเลิศเลยค่ะเพื่อนๆนะ14วันเนี่ยป้าหมูหมักไปไม่มีความขมความเฝื่อนอะไรเลย มีแต่รสชาติที่อร่อยนะคะ นี่นะคะตอนนี้ป้าหมูก็น็อกยีสต์ได้40องศาพอดีเป๊ะเลยนะเราจะปิดเตาเลยค่ะ ป้าหมูให้เพื่อนๆน็อกไวน์วันนี้แค่40องศานะเพราะว่าเราใช้ยีสต์จากธรรมชาตินะคะถ้าเราใช้ความร้อนสูงกว่านี้นะ แอลกอฮอล์มันจะระเหยหมดนะ เราน็อก40องศาเนี่ยมันเป็นเหมือนการพาสเจอร์ไรส์นะคะในตอนนี้เราจะต้องพักให้ไวน์ของเราเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะถึงจะเทลงถังบ่มได้นะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตค่ะหลังจากที่ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องแล้วตอนนี้นะคะป้าหมูก็พักไวน์องุ่นนะจนเป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะคะ เราจะเทลงถังสำหรับบ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะเทลงถังไปก่อนนะ เราเทไวน์องุ่นลงถังหมักเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้ป้าหมูจะสอนให้เพื่อนๆใช้สารคงสภาพนะเราอยากจะได้สีไวน์เราที่ไม่คล้ำไม่ดำลงไปมากกว่านี้นะคะเราบ่มในอุณหภูมิห้องเนี่ยจริงๆไม่ใส่สารคงสภาพก็ได้เพื่อนๆแต่ว่า ในระยะยาวที่เราเก็บไวน์นะคะถ้าเราอยากจะได้สีไวน์ที่สดอยู่แบบนี้นะคะเราจะเติมสารคงสภาพที่มีชื่อว่าสารโพแทสเซียมเบตาไบซัลไฟต์นะคะหรือว่าชื่อย่อของเขาคือ KMS แต่ว่าที่รู้กันในวงการอุตสาหกรรมอาหารนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะรู้กันในสารคงสภาพนะคะ สารคงสภาพนะคะ เขาจะมีลักษณะเป็นผงละเอียดนะเราจะเอามาใส่ในขั้นตอนนี้เลยนะคะก็คือหลังจากที่เราน็อกไวน์ในอุณหภูมิ 45 องศาหรือว่า 40 องศาแล้วก็ตามนะรอให้ไวน์เป็นอุณหภูมิห้องแล้วก็เราจะใส่ในขณะที่เราจะเทไวน์ลงถังสำหรับบ่มเพื่อนๆเพราะว่าเราจะบ่มเขาไปประมาณ 7 วันนะไวน์องุ่นของเราวันนี้นะคะมีปริมาณถึง 6 ลิตรนะคะวันนี้ป้าหมูจะใช้สาร KMS นี่ถึง 2 ช้อนเลยนะคะเพื่อนๆ ช้อนก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะจะใส่ลงไปในถังเลยค่ะเพื่อนๆมันง่ายมากเลยป้าหมูตัก แบบเนี้ยลงไปในถังเลยเราใส่ลงไปเลยค่ะ2ช้อนนะพอเราใส่เสร็จนะคะเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเพื่อนๆปิดฝาสนิทเหมือนวิธีการบ่มของป้าหมูสอนทั่วไปเลยเราก็บ่มในอุณหภูมิห้องปกติเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยเดี๋ยวครบ7วันป้าหมูจะมาอัปเดตรสชาติไวน์องุ่นที่ใช้ยีสต์ธรรมชาติหมักนะเพื่อนๆดูว่ามันจะมีความอร่อยขนาดไหนเพื่อนๆรอชมค่ะวันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์องุ่นหมักยีสต์ธรรมชาตินะคะตัวนี้เราใช้เปลือกสับปะรดในการหมักนะคะไม่ได้ใช้ยีสต์สังเคราะห์แต่อย่างใดเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมคะป้าหมูบ่ม KMS ไปแล้วเนี่ยแต่ขวดก็ยังตึงอยู่นะก็มันจะเป็นสารคงสภาพนะช่วยทำให้ไวน์ของเราสีไม่ดำคล้ำไปกว่าที่เราทำนะคะป้าหมูสอนให้ใช้ KMS เนี่ยก็ในปริมาณที่น้อยมากเพื่อนๆนะ ไม่ถึง1กรัมด้วยซ้ำไปนะวันนี้ป้าหมูจะมาสอนให้เพื่อนๆเก็บไวน์ลงขวดนะคะหลังจากที่เราบ่มไวน์ มา10วันเพื่อนๆดูนะน้ำมันไม่ใสนะเพราะว่ามันมีความซ่านะเพื่อนๆยีสต์กลับมาทำงานได้อีกนะคะถึงมันจะเป็นยีสต์จากธรรมชาติที่เราน็อกไปแล้วนะเพื่อนๆมันก็สามารถตื่นกลับมาทำงานได้อีกเพราะว่าไวน์ของเราอ่ะมันยังจะมีความหวานหลงเหลืออยู่นะเราจะต้องใช้ตัวโพแทสเซียมซอร์เบตนะคะเข้ามาช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของยีสต์นะคะ เราก็ใช้ในปริมาณที่น้อยเหมือนกันนะคะขวดที่เราเก็บนะคะขวดนี้นะประมาณ400 ml นะคะ400ถึง500 ml เนี่ยเพื่อนๆใส่1ช้อนได้เลยใช้1ช้อนใส่ลงไปตรงๆเลยใส่ลงไปในขวดตรงๆแบบนี้เลยเห็นไหมคะมันก็ลงไปอยู่ในขวดละ ใช้งานง่ายนะคะถังเบาๆเพราะว่าตะกอนเนี่ยมันจะอยู่ก้นถังนะยกเบาๆค่ะเทลงไปในขวด ดูสีไวน์สวยไหม สีแบบเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนะ เพราะว่าเราใช้องุ่นแม่มดนะคะ เพื่อนๆถ้าใช้องุ่นแม่มดองุ่นเคียวโฮองุ่นคิมสันพวกเนี้ย สีมันจะออกม่วงแดงนะ แต่ว่าแต่ละสายพันธุ์ให้สีไม่เหมือนกันป้าหมูบอกเลย การทำไวน์องุ่นเนี่ยมันเป็นเสน่ห์มากเลย เพราะว่าเราใช้องุ่นแต่ละสายพันธุ์มาทำเนี่ย เราก็จะได้กลิ่นได้รสที่แตกต่างกันออกไป พอเราเทใส่ขวดได้แบบนี้แล้ว เพื่อนๆปิดฝาให้สนิทได้เลย เราใช้ตัว ซอเบตนะคะ ใส่เข้าไปเนี่ยประมาณ 24 ชั่วโมงค่ะ มันก็จะทำงานเพื่อนๆนะ ถ้าเราไม่ได้รีบร้อนอะไรก็ตั้งไวน์ไว้ในอุณหภูมิห้องแบบนี้ได้เลยนะ ใช้วิธีนี้คือเก็บไวน์ได้ระยะยาวเลยเพื่อนๆ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเกิดปฏิกิริยา sparkling wine มากกว่านี้ไหม ไม่ค่ะ มันจะลดลงเพื่อนๆ ถามว่าหายหมดไหม ไม่ มันเป็น sparkling wine เล็กๆค่ะ โพแทสเซียมซอเบตเนี่ย เราใส่ไปปริมาณน้อยมากเพื่อนๆ 0.01 กรัมอ่ะ มันน้อยน้อยมาก คือเราอ่ะไม่ต้องการให้มีสารตกค้างในไวน์ของเรามากเกินไป ป้าหมูสอนให้ใส่สารเนี่ย ใส่เล็กน้อยเนี่ย เพื่อเข้าไปเพิ่มคุณภาพไวน์ของเราเท่านั้นเองนะ เราจะไม่ใส่มากจนมีสารตกค้างในไวน์นะคะ พวกนี้พอมันทำงานเสร็จ ยีสต์ตายแล้วเนี่ย พวกสารเหล่านี้มันจะระเหยไปเองค่ะ ไม่ต้องกังวลนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ sparkling wine นะ เทเก็บใส่ขวดเฉยๆเลยนะ ไม่ต้องเติมซอเบตลงไปนะ มันจะได้ sparkling wine หรือไวน์ซ่านั่นเองนะ ขวดนี้เพื่อนๆดูน้ำใสกิ๊กเลย ตัวนี้นะคะป้าหมูเทออกจากถังเดียวกันเลย เทออกมาแล้วเพราะว่าเราใส่ KMS ลงไปแล้วป้าหมูใส่โพแทสเซียมซอเบตลงไปนะคะ 24 ชั่วโมงเพื่อนๆดู น้ำใสกิ๊กเลย ลองชิมค่ะเพื่อนๆ สีสวยน่ากินมาก เห็นไหมคะ สีสวยงาม กลิ่นหอม เดี๋ยวเราจะลองเทชิมค่ะ เพื่อนๆดู เราได้ไวน์แบบเทียบเท่าไวน์ราคาแพงเลย เดี๋ยวป้าหมูจะชิมโอ้ยอร่อยเพื่อนๆ อร่อยมากเลย ตัวนี้คือมันมีกลิ่นหอมขององุ่นนะ เป็นองุ่นแม่มดที่ป้าหมูใช้นะ แล้วมันมีความเปรี้ยวๆหวานๆของเปลือกสับปะรดเพื่อนๆ มันลงตัวมาก อร่อยมาก ใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะ รู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์ออกไปเยอะๆเลยนะคะ เพื่อนสมาชิกท่านอื่นจะได้รู้ถึงวิธีการทำเครื่องดื่มทำไวน์อย่างถูกต้อง ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านนะคะ ทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ